สวัสดีค่ะดีมทิติพรขันตะค่ะจากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรีกาญจนบุรีค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ ดูวิดีโอจากมุมสูงของโดรนแล้วนะคะตรงนี้ค่ะมาดู คลิปข้างล่างสั้นๆนะคะอย่าดีมจะรีวิว คร่าวๆนะคะแต่อยากให้ทุกคนเข้ามาชมที่ดินจริงค่ะแปลงนี้สวยมากเลยนะคะด้านหน้าติดถนนลาดยางสาธารณะ2เลนค่ะด้านหลังติดลำห้วยธรรมชาตินะคะด้านหน้านะคะติดถนนกว้างประมาณ37เมตรค่ะบวกลบนิดหน่อยนะคะส่วนความลึกของที่ดินนะคะอยู่ที่ประมาณ200เมตรนะคะบวกลบนิดหน่อยค่ะน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะมีเพื่อนบ้านทั้งสองฝั่งของที่ดินเลยค่ะที่ดินตอนนี้เป็นไร่อ้อยทั้งหมดเลยค่ะประมาณช่วงปลายเดือนนี้ค่ะก็จะตัดอ้อยออกแล้วจะสวยมากเลยค่ะกับที่ดินแปลงนี้นะคะบริเวณรอบๆต้นไม้เยอะเลยค่ะที่ดินต่ำกว่าถนนนิดเดียวเองค่ะเหมาะที่จะเป็นบ้านพักต่างอากาศนะคะหรือว่าใครที่ชอบปลูกต้นไม้ เป็นบ้านสวนนะคะ ลองแวะชมได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ปกติโซนที่ดินของแถวนี้นะคะ เกือบทุกแปลงเลยก็จะด้านหน้าติดถนนลาดยาง ด้านหลังติดลำห้วยกันหมดเลยค่ะ ด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ หันไปทางทิศใต้ค่ะ ที่ดินอยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ ราคาขายนะคะไร่ละ 450,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้เข้ามาต่อรองราคากับเจ้าของได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นลำห้วยด้านหลังของที่ดินค่ะ สังเกตจากลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ แปลงนี้ห่างจากกรุงเทพนะคะ ประมาณ 113 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อ 0870060727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตะ หรือในเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ